ยางแตกยางระเบิดสามารถเคลมประกันภัยได้นะครับ แต่จะแบ่งเป็น 2 กรณี คือกรณีที่ 1 ถ้ายางแตกนั้นเกิดจากการที่รถไปเกิดอุบัติเหตุก่อน แล้วต่อมาส่งผลให้ยางนั้นแตกแบบนี้ถ้าเป็นประกันภัยชั้น 1 สามารถเคลมได้ครับ แต่บริษัทประกันภัยจ่ายให้แค่ 50% นะ แล้วก็ถ้าเป็น2บวก3บวกเนี่ย จะให้ความคุ้มครอง จ่ายในส่วนของค่ายาง 50% เหมือนกัน กรณีที่รถชนรถหรือชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นชนต้นไม้ชนฟุตบาทตกหลุมอะไรอย่างนี้2บวก3บวกไม่ให้ความคุ้มครองยางนะครับ กรณีที่ 2 ก็คือ ถ้าการระเบิดของยางนั้นเกิดจากตัวยางของมันเองก็คือ อาจจะเสื่อมสภาพดอกยางหมดเติมลมเยอะเกินไป หรือไปเหยียบกับตะปูก้อนหินที่มันแหลมคม แล้วเกิดการระเบิดขึ้น แบบนี้ตัวยางจะไม่ได้รับความคุ้มครองไม่ว่าจะทำประกันภัยชั้นไหนไว้ก็แล้วแต่ แต่ในส่วนความเสียหายที่ต่อเนื่องมาถึงตัวรถไม่ว่าหลังจากนั้นจะเกิดเหตุชนหรือพลิกคว่ำอะไรก็แล้วแต่ ในส่วนของตัวรถจะยังได้รับความคุ้มครองปกติครับ